สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ The First USA ค่ะ วันนี้ก็episode ที่ 4 แล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์จากการทำงานที่เจอเพื่อนร่วมงานตอแหล คุณจะทำยังไง ก็ ตอนนั้นจิ๊บมาอเมริกาได้ก็ประมาณสัก 2-3 เดือน ก็ทำงานไปร้านอาหาร job ที่ 2 เนาะเป็นร้านอาหารไทยเหมือนเดิม แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็เป็นคนไทยนี่แหละ นางอะพี่คนเนี้ยแกเป็นคนสุราษฎร์ธานี แล้วจิ๊บไปสมัครงานตำแหน่งแม่ครัวนั่นแหละ แต่ว่าร้านอาหารเนี้ยเป็นร้านอาหารใหญ่ที่ซานดิเอโกเนาะและที่ซานดิเอโกแล้วเป็นร้านอาหารใหญ่ แล้วก็จะมีแผนกผู้จัดการในครัว มีผู้จัดการเด็กเสิร์ฟ อันนี้จะเป็นร้านที่ดี แล้วร้านเนี้ยจิ๊บได้ค่าแรงแบบราคาตามแรงงานด้วย แล้วก็มี overtime มี OT มีอะไรเรียบร้อย ค่าแรงถือว่าดีเลยแหละ แต่ว่าจิ๊บไปสมัครเป็นแม่ครัว แต่ด้วยความที่ว่าร้านเนี้ยเขามีเมนูเยอะมาก เขามีแบบเป็นร้อยเมนูเลย แต่เมื่อเราไปทำสมัครเป็นตำแหน่งแม่ครัวเนี่ย เขาจะไม่ให้เราไปลงผัดเลย อันดับแรกเลย เราต้องมาอยู่ตรงแผนกแบบเตรียมอาหารก่อน แบบว่าจัดจานอาหารให้เรารู้ว่าอาหารแต่ละจานหน้าตาเป็นยังไง ก่อนที่เราจะไปผัดตรงนั้นก็คือ หัวหน้าเขาก็ให้เราแบบว่าไปลงตรงทำพวกเตรียมอาหารจัดจานแล้วทำเป็นพวก appetizer พวกซูไหมหรือว่าติ่มซำอะไรพวกเนี้ยหรือก็เป็นFrench roll spring roll อะไรพวกเนี้ยก็ไปเตรียม แล้วก็จัดจานจัดออเดอร์ที่จะออกไปเสิร์ฟลูกค้าอะไรเงี้ย ก็ด้วยความที่ว่า พอจิ๊บไปสมัครปุ๊บเนี่ยเขารับเลยใช่ไหมแล้วก็ในร้านเนี่ยเขาจะห้ามกินซีฟู้ดแต่เผอิญว่าจิ๊บโชคดีก็ว่าได้เนาะเจอผู้จัดการที่แบบดี ทั้งผู้จัดการเด็กเสิร์ฟทั้งผู้จัดการในครัวเนี่ยคือดีทั้งสองคนเลย พี่แกดีดีมากแล้วไปสมัครปุ๊บพอไปเริ่มทำงานวันแรกปุ๊บก็ได้เสื้อยูนิฟอร์มเลยเป็นเสื้อแบบเสื้อเชฟเลยนะ ได้เสื้อได้หมวกมา ก็ดีสวย แต่แกบอกว่าให้ไปลงตรงนี้ก่อนให้ไปรู้จักหน้าตาอาหาร รู้จักทุกเมนูก่อนเวลาเราไปผัดเนี่ย มันจะได้แบบรู้งานอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าเออหน้าตาต้องออกมาเป็นยังไง อยากให้เราศึกษาตรงนี้ ก็เลยอยู่ในขั้นตอนแบบว่าเตรียมเป็นแม่ครัว แต่พี่คนเนี้ยเขาทำอาหารไม่เป็น พี่คนสุราษฎร์เนี่ยเขาทำอาหารไม่เป็น เขาก็อยู่ประมาณแบบเตรียมผักหั่นผักแล้วก็เตรียมของ เตรียม ที่เราไปทำเนี่ย แล้วหัวหน้าก็บอกว่า ฝึกงานช่วยสอนจิ๊บด้วยว่าทำอะไรยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ เออ ต่อหน้าหัวหน้านางก็ดีมากเลย นางดี แบบว่า สอนงานเรา เอ้ยทำนั้นทำนี้นะ เนี่ยโรลห่ออย่างนี้นะ จับจานสุไหมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือนางก็จะแบบสอนเวลาหัวหน้าอยู่ในครัวนะนางก็จะสอนดี แล้วแบบเหมือนจะคุยกัน เหมือนวันแรกเหมือนจะคุยกันดีนะ วันที่สองก็ โอเคอยู่ แล้วพอดีหัวหน้าน่ะเขามาถามจิ๊บว่าสามีจิ๊บอะเหมือนว่าเป็น military ใช่ไหมเป็นพวกทหารเนี่ยอยู่แบบยศอะไรอะไรอย่างเงี้ย อ่ะไอเราก็บอกตามจริง เราไม่ได้แบบ เรารู้อะไร เราก็บอกตามที่เรารู้อะนะก็บอกเออ แฟนเราก็นะ ก็ E7 แล้วอะไรเงี้ยก็ E7 แหละ หรือบ้านเราก็เรียกอะไรพันจ่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็แล้วอยู่ซานดิเอโกก็ คือไม่ว่าจะเป็นทหารเหล่าทัพไหนนะ จะเป็นพวก Navy เป็น Marine เป็น Army เป็น Coast Guard เป็นอะไรก็แล้วแต่แหละ ถ้าคุณอยู่ยศไหนอะแล้วถ้า area เดียวกันอะถ้าเป็นซานดิเอโกมันก็ค่าบ้านอะถ้ายศเดียวกันอะค่าบ้านจะได้เท่ากันนะงานไหน job ไหนมันก็จะได้เท่ากันทุกหมู่เหล่าอะไรประมาณเนี้ย พี่แกก็ถามให้เราก็ซื่อเราก็บอกความจริงเผอิญว่าแฟนพี่ผู้หญิงที่คนสุราษฎร์เนี่ย แฟนนางก็เป็นทหารแต่น่ะ ของที่แบบเป็น Coast Guard ของนางเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็น Navy หรือเป็นอะไรไม่ได้ถามว่า แต่รู้ว่าเป็นทหาร นางบอกเป็นทหารเราก็บอกเออ ตอนนั้นมันได้ค่าบ้านเท่าไหร่นะ ถ้าจำไม่ผิดจะประมาณ 3,000กว่าเหรียญนะเฉพาะค่าบ้านอะ benefit ค่าบ้านอะประมาณนั้นแหละ ไม่แน่ใจ3,500 3,800จำไม่ได้แล้วมันหลายปีแล้วทีนี้เราก็บอกตามตรง แต่แฟนนางอ่ะก็ยศเดียวกับแฟนจิ๊บแต่นางอ่ะไปบอกหัวหน้า <laughs> นางอ่ะไปบอกหัวหน้าไว้แบบประมาณ4-5,000อะไรประมาณเนี้ยเนาะหัวหน้าบอกเอ้า ก็แฟนจิ๊บกับแฟนพี่เขาเนี่ยเขายศเดียวกันทำไมถึงได้อะไรไม่เท่ากันจะบอกไม่รู้สิคนละหน่วยคงได้ไม่เท่ากันมั้งอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เราไม่รู้จริงเพราะเรามาใหม่ๆนะเราไม่รู้จริงๆเราก็ตอบตามภาษาไม่รู้ แต่พอกลับมาบ้านแล้วก็เราก็ถามแฟนแหละ ว่า ถ้าเป็นหน่วยงานอื่นเนี่ยยศเดียวกับเธอเนี่ยค่าบ้านก็จะได้มากกว่าเธอเหรออะไรประมาณเนี้ยเราก็ถามแฟนก็เอา list ให้ดูว่าไม่หรอกจะเป็นหน่วยงานไหนก็ช่าง ถ้ามันยศเดียวกันแล้วอยู่ area เดียวกันมันก็ได้เท่ากันหมดแหละมันไม่มีใครได้มากได้น้อยกว่าอะไรประมาณนี้อันนี้ที่แฟนเล่ามานะเราไม่ใช่เป็นทหารเราก็ไม่รู้ของเขาหรอกตรงนั้นถูกปะแต่นี่เราก็ตามที่แฟนเราเล่าให้ฟัง แฟนก็เอา list มาให้เราดูก็อ๋อเออ พอหัวหน้าถามเรามาอย่างนั้นว่า เอ้า ยศเดียวกันทำไมได้ไม่เท่ากัน เราก็บอก ไม่รู้อะไม่รู้พี่หนูเพิ่งมาอยู่หนูไม่รู้ แล้ว เผอิญช่วงที่จิ๊บเข้าทำงานเนี่ย สมัครงานปุ๊บก็ให้ชุด ไอเราคุยกันเรื่องว่าเขาให้ชุดยูนิฟอร์มเราใช่ปะ ก็คือ นางก็มาพูดว่า เออดีเนาะ ตัวเองเพิ่งมาอยู่ใหม่อ่ะ มาถึงก็ได้เลยอ่ะชุดยูนิฟอร์มอ่ะ พี่นะรอตั้ง2 เดือนเนี่ยกว่าจะได้ชุดยูนิฟอร์ม บอกอ้าวจริงเหรอพี่นางก็บอกเธอโชคดีจังเลยเหมือนหัวหน้าเอาใจอะไรประมาณเนี้ย แล้วบอกเอาจริงเหรอเราก็รู้สึกดีนะเพราะเขาพูดอย่างนั้นเราก็แต่เราไม่ได้นึกไงว่านางอิจฉาเราอะเราคือไม่ได้นึกตรงนั้นว่า นึกว่าเขาพูดแบบ เออเราโชคดีเราก็รู้สึกดีอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แล้วทีนี้ ตอนแรกจิ๊บก็ไม่รู้หรอกว่าที่ร้านเนี้ยเขาห้ามกินซีฟู้ดห้ามพนักงานกินพวกซีฟู้ดใช่ปะ แล้วพอวันนั้นน่ะ หัวหน้าแกก็เดินมาแล้วก็ถาม เอซีฟู้ดนี้เป็นเมนูอะไรบ้างอะไรเงี้ยหัวหน้าก็ถามจิ๊บอยากทานเหรอ ทานไหม จิ๊บบอกว่าเอาทานได้เหรออะไรเงี้ยแล้วหัวหน้าแกบอกว่าปกติพนักงานอ่ะทานไม่ได้นะแต่ถ้าจิ๊บจะทานอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้ทานเพราะว่า เดี๋ยวอีกหน่อยจิ๊บจะเป็นแม่ครัวจิ๊บต้องรู้รสชาติอาหาร นี่คือหนึ่งละ หนึ่งเรื่องยูนิฟอร์มเราได้สมัครปุ๊บเราได้ปั๊บแต่พี่เขาอะ2 เดือนถึงจะได้ สองซีฟู้ดห้ามพนักงานกิน จิ๊บ ถามโดยที่เราไม่ได้รู้ไม่ได้ถามเพื่อว่าอยากจะกินแต่ว่าถามด้วยความที่เราจะเป็นแม่ครัวเราเห็นเมนูนั้นเราก็จะถามเราถามเพื่อประดับความรู้เราแต่หัวหน้าแบบ เออกินไหมเดี๋ยวพี่ทำให้กินแล้วเขาก็ทำมาให้จิ๊บกินแล้วทำมาแค่จานเดียวแล้วให้จิ๊บกินคนเดียวแต่ไม่ได้ทำให้พนักงานคนอื่นกินถูกปะแบบ แล้วนางก็เห็นแหละนางก็เริ่มออกอาการมากขึ้น แต่นางก็จะไม่ปฏิบัติไม่ อะไรไม่ดีต่อหน้าหัวหน้านะต่อหน้าหัวหน้าคือนางจะแบบเหมือนดีมากมาพูดกับเราแบบดีเหมือนสอนงานเราดี แต่ พอหัวหน้าไม่อยู่ นางก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง วันนั้นมันมีเมนูใหม่ซึ่งเมนูเนี้ยเราไม่เคยทำเราไม่เคยเห็นมันหน้าตาว่าต้องจัดจานยังไง ก็ถามพี่เขา พี่แล้วเมนูเนี้ยเขาจัดยังไงเหรอ ตอนนั้นหัวหน้าไม่อยู่ในครัวหัวหน้าน่าจะไปซื้อของไปอะไรนางไม่อยู่ร้าน นางก็หันมาควับมา เออเธอก็ต้องบางสิ่งบางอย่างเธอก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเธอเองนะไม่ใช่จะอะไรก็ถาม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 อะไรก็จะสักแต่ถามถามถาม แล้วก็อ้าว แล้วเราก็เออแดกอ่ะเอาแบบ อ้าว ก็หัวหน้าก็บอกให้ฝึกงานกับพี่อ่ะแล้วเมนูเนี้ยหนูไม่เคยทำอ่ะแล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะหนูไม่เคยเห็นมันหน้าตาอาหารเป็นยังไงให้หนูทำยังไงล่ะ นางก็เดินหนี สะบัดหน้าเดินหนีเลย นึกในใจอ้าวอีนี่ หัวหน้าไม่อยู่ไม่สอนกูวะ ที่หัวหน้าอยู่กูแบบกูทำเป็นมึงก็ยังมาเซ้าซี้สอนกูอยู่นั่นแหละคือ ถ้าหัวหน้าอยู่นะเมนูไหนที่เราทำเป็นแล้วเนี่ย นะเนี่ยจิ๊บนะอันนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้คือทำให้หัวหน้าเห็นว่าโอ้ยอีนี่เอาใจใส่เราอะไรประมาณเนี้ย โน่ค่ะหัวหน้าไม่อยู่นางแม่ง ไม่สอนไม่บอกไม่อะไรแล้วแถมมาว่าเราอีกว่าเราต้องไปหาดูแล้วกูจะไปศึกษากับใครวะก็ในเมื่อกูค่อย มึงมาฝึกงานให้กูอะไรประมาณเนี้ยนึกออกว่าคือในใจก็แบบเริ่มปี๊ดอีนี่ละแต่ก็แจ็คก็เฉยไว้ แล้วก็ หลังจากนั้นมานางเริ่มพูดอันนี้ละพูดแบบข่มเราละ เนี่ย วันนี้ไปซื้อของแบรนด์เนมไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาจะส่งให้ญาติที่ไทย เท่านั้นเท่านี้เนี่ยฉันอะ ไม่จำเป็นต้องทำงานก็ได้ที่บ้านอะ ฐานะดีแบบขายวัสดุก่อสร้างแบบทำโรงเลื่อยนั่นนู่นนี่นางว่าอย่างเงี้ย ก็ได้มาทำงานหาเงินแค่แบบ หาตังค์ช้อปปิ้งส่งให้ญาติเฉยๆแบบไม่ได้เดือดร้อนเงินทองอะไรนางมีลูกติดมาหนึ่งคนตอนแรกนางบอกมีลูกติดลูกสาวมาหนึ่งคนนางก็มาแต่งงานกับฝรั่งนางมา แล้วก็ นางบอก สามีนางเลี้ยงดีอะไรเงี้ยคือแบบพูดจาแบบ ข่มเราอะนะ ไอเราก็พูด อ๋อ หนูอะต้องการเงินหนูไม่รวย หนูมาหางานหาเงินเพื่อจะ support ตัวเองแล้วก็ครอบครัวแหละ หนูไม่ได้มีตังค์มาช้อปปิ้งอะไอพวกของแบรนด์เนมแบบ อะไรพวกนี้หรอกอะไรประมาณเนี้ย พูดข่มพูดนั่นพูดนี่ แล้วก็หลังๆมาก็เริ่ม พูดแบบแดกดันกระแนะกระแหนมากขึ้นมากขึ้น นึกในใจโอ้ยอีนี่เริ่มหนักละ เริ่มไม่ไหวละ ถ้าอยู่ต่อไปนะ ได้หยุมหัวคนอะหรือไม่ก็กะละมังผักอะ มีหวังได้ครอบหัวแน่ๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ตนความตอแหลนางคือแบบ หน้ามือหลังมือหมายถึงว่าต่อหน้าหัวหน้ากับลับหลังหัวหน้านี่คือแบบหน้ามือกับหลังตีนอะ พูดขอพูดหยาบๆแล้วกันเนาะ ว่า แบบไม่ไหวกลับไปบ้านเนี่ยอารมณ์เสียทุกวันเลยแบบว่าด้วยความที่ทำงานมันต้องอยู่ติดกันอะทำ8 ชั่วโมงก็อยู่8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงก็อยู่ตรงนั้น แล้วแบบ ต้องมาทนอีเนี่ยแบบ แล้วหัวหน้าเขาก็ไม่ได้จะอยู่คุมเราตลอดเวลาถูกไหม แล้วนางก็จะ nice กับเราเฉพาะหัวหน้าอยู่แล้วหัวหน้าไม่อยู่คือแบบมันไม่สอนเราเลยนะอะไรที่มาใหม่ๆเนี่ยไอ้เรื่องที่เราทำเป็นแล้วอะ โอเคแหละอยู่ไม่ต้องสอนหรอกเป็นแล้วก็คือเป็นเลย แต่เมนูเขามีเป็นร้อยอะนานๆจะเมนูไหนที่แบบจะโผล่มาสักทีนึงเราก็ไม่รู้เราก็ทำไม่ได้ถ้าเขาไม่บอกถูกไหมล่ะ โอ้ย นางไม่สอนนางเดินหนีอย่างเดียว ก็เลยแบบมันทำให้งานเราสะดุด จิ๊บเลยโมโหมากกลับมาบ้านหงุดหงิดทุกวันแฟนบอกทำไมเธอมาทำงานร้านนี้เธอกลับมาบ้านอารมณ์เสียตลอดเลยบอกก็เพื่อนร่วมงานฉันเป็นอย่างนี้บอกจนมาวันหนึ่งทำได้ประมาณ3 อาทิตย์เองนะ บอกฉันไม่ไหวแล้วว่าฉันทำงานร่วมกับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้แล้วอะ ฉันจะทำยังไงดีแต่หัวหน้าฉันน่ะเขาดีมากๆเลยนะเขาแบบ เขาดูแลฉันดีแล้วเขาเป็นห่วงเป็นใยฉันคือฉันหัวหน้านะฉันโคตรโอเคเลย แต่ฉันเกรงใจแต่ฉันจะลาออกยังไงดีฉันอยากจะลาออกแล้วฉันทำงานร่วมกับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ แต่ฉันไม่กล้าลาออกเพราะฉันเกรงใจหัวหน้าเพราะหัวหน้าเขาคาดหวังกับฉันมากเลยจะให้ฉันเป็นแม่ครัวเพราะเดี๋ยวอีกไม่นานแม่ครัวคนเก่าก็จะออกอะไรเงี้ย ฉันจะทำยังไงดีฉันทำไงดีเขาถามแฟน ก็เลย แฟนบอกในเมื่อทำไม่ไหวในเมื่อทำงานแล้วเครียดก็ลาออกบอกแต่หัวหน้าเขาดีกับฉันน่ะฉันเกรงใจเขาฉันไม่กล้าลาทำยังไงดีล่ะ คิดนั่งคิดกันบอกเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมบอกแฟนนะเธอช่วยฉันหน่อยนะ เธอช่วยไปลาออกให้ฉันหน่อยได้ไหมแฟนบอกเธอจะบ้าเหรองานของเธอจะให้ฉันไปลาออกได้ไงบอกนะนะนะเธอไปลาออกให้ฉันหน่อยเธอบอกอย่างนี้ก็ได้ ว่าแม่เธอไม่สบายเดี๋ยวฉันต้องไปเฝ้าแม่เธอที่อาริโซนา ไม่แน่ใจว่าจะเฝ้านานแค่ไหนก็เลยลาออกก่อนไม่อยากจะลางานเพราะไม่รู้ว่าต้องไปกี่วันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเดือนหรืออาจจะอยู่ยาวจนกว่าอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปอะไรเงี้ย แฟนก็อึ้งไปเลย แต่ว่าเราจะไปบ้านแม่แฟนจริงๆนั่นแหละแล้วก็แม่เขาก็ไม่สบายแบบ ไม่สบายแบบเขามีโรคประจำตัวนะแต่มันไม่ได้แบบเป็นอะไรหนักขนาดนั้นหรอกแต่ มาเป็นก็ห้างอะเนาะด้วยความที่แบบ เกรงใจหัวหน้าไม่กล้าจะลาเนาะก็เลย วันรุ่งขึ้นไปทำงาน ทำงานอยู่ แฟนมาจริงๆสามีมานี่แต่งตัวแบบ ใส่ชุดเครื่องแบบมาเลยมาถึงก็แบบ มาถามหาผู้จัดการเลยถามหา manager เลย ถึงแฟนก็บอก เออ ฉันจะมาลาออก ลาออกลางานหมายถึงลาออกจากงานให้จิ๊บนะเพราะว่า ฉันต้องพาจิ๊บไปอาริโซนาแล้วก็จิ๊บต้องไป อยู่เป็นเพื่อนแม่ฉันแล้วฉัน ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะอยู่นานแค่ไหน อะไรยังไงแต่มันต้องมีผลกระทบกับงานแน่ๆเลยฉันก็เลยจะให้จิ๊บก็ลาออกอะไรประมาณเนี้ย หัวหน้านะได้ยินแฟนพูดอย่างนั้นวิ่งเข้ามาในครัว วิ่งมาหาจิ๊บจิ๊บจิ๊บ เกิดอะไรขึ้นจิ๊บเกิดอะไรขึ้น บอก มีอะไรเราก็แบบมีอะไรเหรอคะพี่ เนี่ย เมื่อกี้แฟนจิ๊บหรือเปล่าคนนั้นอ่ะใส่เครื่องแบบมาน่ะเขาบอกว่าเขาจะลาออกจะเอางานจะให้จิ๊บออกจากงานแบบ ไปดูแลแม่อะไรยังเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยบอกอ๋อพอดีแม่เขาไม่ค่อยสบายแล้วก็เขาจะให้จิ๊บไปอยู่เป็นเพื่อนไปแต่ก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่ ก็ แกก็บอกว่า เอาอย่างนี้ไหมจิ๊บ จิ๊บก็ไปดูแม่สามีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่อ่ะ จะโฮงานไว้ให้ รอจิ๊บอ่ะ3 เดือน รอไว้เลย คือล็อกตำแหน่งไว้ให้จิ๊บเลยอ่ะ คืออย่างช้านะ พี่ให้3 เดือน แต่อย่างเร็วอ่ะเดือนนึงนะ แต่ว่าพี่จะโฮไว้เลย ภายใน3 เดือนเนี้ย จะรอจิ๊บ ก็คือจิ๊บมาได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย จิ๊บนี่คือแบบ ได้ยินก็พูดอย่างนั้น เราก็น่าเสีย เราก็รู้สึกแย่เนาะ แบบ กูเจอหัวหน้างานที่ดีแล้วอะ แต่กูไม่โอเคกับเพื่อนร่วมงานอะ ก็แบบ แล้วค่าแรง ตอนนั้นเราก็แค่เป็นเตรียมอาหารเนาะ มันก็ได้ละค่าแรงขั้นต่ำบวกโอที ซึ่ง ทำงานอะ3 อาทิตย์อะ ได้เยอะกว่าทำงานร้านไทยลาวร้านแรกอะ เป็นเดือนอะได้เยอะกว่าอีกอะ เออแบบ เราก็แอบเสียดายเงินเนาะ เพราะว่ามันค่าแรงมันดี เพราะเดี๋ยวถ้าเราขึ้นเป็นแม่ครัวเนี่ยเขาก็จะโปรโมทเราในราคาของแม่ครัวอีกทีหนึ่งถ้านั่นแค่ราคาเตรียม พวกเขาเรียกอะไรวะ kitchen helper เป็นแบบ ผู้ช่วยตอนนั้นอะเนาะมันก็ได้ราคาปกติอยู่ ฝึกงานอะไรประมาณเนี้ย ก็เสียดาย แล้วหัวหน้าเด็กเสิร์ฟพอรู้ข่าวอย่างเงี้ยหัวหน้าเด็กเสิร์ฟก็วิ่งกลับมาหา จิ๊บ แกจะออกจริงๆเหรอ เฮ้ยแล้วแกออกแล้วใครจะมาผัดวะเนี่ยเดี๋ยวเวลาป้าเขาออกไปใครจะมาทำแกเนี่ยทำได้แน่ๆเลย พี่เชื่อแล้วแกทำงานได้ดีด้วย เออ ผู้จัดการเด็กเสิร์ฟก็มาพูด พี่แกก็น่ารักนะแกก็ ประมาณ พี่แกเป็นผู้จัดการเด็กเสิร์ฟแกเป็นแบบ เป็นเกย์เนาะ ก็จะถูกจริตกับเรา เราก็ชอบแบบ เกย์เอยกระเทยเอยทำอะไรเราก็ถูกจริตเพราะว่าเมื่อก่อนเคยเปิดบาร์เกย์อะไรมาก่อนใช่ไหมก็จะคุยกับคนกลุ่มเนี้ยได้แบบสนิทสนมแล้วแบบว่า มัน เข้าใจเขาเข้าใจเขาเขาเข้าใจเราอะไรประมาณนี้มันก็จะแบบ เออ จะไม่มีอะไรตรงนั้นก็คือ โดยมากที่จะมีเพื่อนแบบเนี้ยเยอะไงเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว หัวหน้าทั้งสองคนก็แบบ เศร้าก็แบบพยายามช่วยหาทางออกให้เราว่าเราไม่ต้องออกจากงานเนาะ เราอะรู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกผิดมากๆมากๆมากๆเนาะ แต่ว่า ไม่ไหวจริงๆอะเพื่อนๆผู้หญิงคนนี้คือแบบ เขาตอแหลเขาแบบ แล้วทำงานมันต้องทำกับเขาแบบว่าวันหนึ่ง ถ้าไม่มีโอทีเราก็8 ชั่วโมงใช่ป่ะแต่ถ้ามันมีแบบ ทำต่อบางทีก็10 ชั่วโมงเงี้ยมันก็มีโอทีเนาะแล้วต้องยืนคู่กับนางอะ แล้วนางแบบ หัวหน้าไม่อยู่นี่คือแบบ มันไม่ได้เลยอ่ะ คือพูดแดกพูดดันแล้วก็กระแทกแล้วแบบ หลังๆมาเริ่มแบบเริ่มแกล้งเราอ่ะแบบ โอ้ยไม่โอเคตรงนี้นะ ตัดสินใจลาออก ยอมทิ้งเงินแบบเงินดีๆ แล้วเป็นงานแรกที่เรา ทำงานแล้วแบบได้เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ แล้วก็ รู้จากตรงนี้แหละว่าตัวเองนะ Social Security ของตัวเองนะใช้ได้ถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีได้ทำงานได้ปกติเหมือนคนอื่นเขา ไม่จำเป็นต้องไปรับเงินใต้โต๊ะไปรับเงิน ราคาถูกแบบต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำอะไรประมาณเนี้ย คือพี่ก็บอกหมดเลยแล้วเพราะเราก็เล่าให้เขาฟังว่า ที่ทำงานเก่าเราเป็นยังไงอย่างเงี้ย ก็บอก เราอะโดนกดค่าแรงอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยแบบ คือนั่นอะพอมาถึงตรงเนี้ย มันทำให้เราฉลาดขึ้นเริ่มแบบ ศึกษาคนรอบข้างแล้วที่อยู่ซานดิเอโก2 ปีนะ ไม่มีเพื่อนคนไทยเลย จริง ๆ เพราะคนไทยที่เจอส่วนใหญ่จะเป็นประเภทแบบ ตัวใครตัวมัน หรือก็เจออย่างพี่คนเนี้ย พี่คอนซูล่านี่แบบ กดหัวคนอื่นเพื่อตัวเองดูดีแล้วแบบพูดจาเหยียดนั่นนู่นนี่อะไรแบบ น่ะ ไม่โอเค ข้อ นี่แหละ EP นี้ก็จะเล่าให้ฟังเรื่องการอิจฉาริษยาของคนกับการที่แบบว่า พูดจาดูถูกแล้วก็ตอแหลเรื่องงานอะไรเงี้ยโอ้ยถ้าหัวหน้าอยู่นะขนาดเราทำอยู่เขาเดินมาจิ๊บเนี่ยแกต้องทำอย่างนี้นะนั่นนู่นนี่แบบ ทำมาสอนน้องทำอย่างนี้นะคะ นั่นนู่นนี่แบบพูดจาแต่พอลับหลังหัวหน้า คนเราก็ต้องรู้จักเรียนรู้ด้วยตัวเองนะไม่ต้องโอ้ยดอกนึกในใจ แม่งมึงนี่โคตรตอแหลเลยอยู่ต่อนี่กูได้ยุมหัวหรือหัวหม้อแกงครอบหัวมึงแน่ๆเราก็เป็นคนใจร้อนอยู่แล้วก็เลย เอาวะแม่งลาออกก็ลาออก แต่เนี่ยประสบการณ์อย่างเงี้ย ถามว่าณวันเนี้ยจิ๊บมานั่งคิดนะ จิ๊บโง่มากเลยนะ ที่ลาออกจากงานตรงนั้นน่ะ จริง ๆ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆนะไปเจอคนลักษณะอย่างนี้นะมาทำงานแล้วก็มาเจอลักษณะอย่างนี้ แล้วคิดจะลาออกนะจิ๊บเตือนเอาไว้เลยนะ ไม่ต้องลาออก เพราะอะไรรู้ไหมว่าอเมริกาเนี่ย คุณมีปัญหาจุดไหนยังไงนะคุณคุยกับหัวหน้าได้หมดอะ จิ๊บพลาดไง ความที่เราใหม่มากแล้วเราไม่มีประสบการณ์ไม่รู้จักใครก็เลยแบบ คิดเป็นคนไม่ทนกับอะไรแบบนี้ไงถ้าคนนอกอะนะทนเฉพาะในครอบครัวตัวเอง แต่ว่ากับเรื่องคนภายนอกที่เป็นคนไม่ทนเพราะนั้น ที่จริงนะถ้าที่ไปคุยกับหัวหน้าว่าพี่คะขอเปลี่ยนกะที่แบบไม่ทำงานกะเดียวกับพี่คนนี้ได้ไหมเพราะว่าเนี่ยต่อหน้าพี่อย่างนี้คือถ้าพูดความจริงกับหัวหน้าซะก็จบนะ คือพี่คนนั้นเขาไม่เป็นแม่ครัวอยู่แล้ว แล้วร้านเขา need แม่ครัวก็ต้องการแม่ครัวแบบ ตำแหน่งแม่ครัวมันสำคัญอยู่แล้ว เด็ก เตรียมอาหารหั่นผักหั่นอะไรพวกเนี้ย ก็หาเมื่อไหร่ก็หาได้ไงนึกออกว่า ทุกหน้าที่มันจำเป็นก็จริงแหละ แต่แม่ครัวมันจำเป็นกว่าไง เพราะว่า แม่ครัวมันต้องใช้คนที่มี skill มีประสบการณ์มาทำแต่หั่นผักอ่ะคนไม่เป็นไงก็มาฝึกกันได้มันไม่ยากใช่ไหม เราอะพลาด อารมณ์เอาอารมณ์มาตัดสินใจไม่ใช้เหตุผล ถ้า ย้อนเวลากลับไปณเวลานั้นจิ๊บเลือกจะคุยกับหัวหน้าตรงๆว่าเนี่ยทำงานกับพี่คนนี้แล้วเป็นแบบนี้แบบนี้นะ เขามาพูดหัวหน้าลำเอียง ให้ชุดยูนิฟอร์มเราสมัครปุ๊บได้เลยของตัวเองตั้ง2 เดือนแล้วมาแบบ มาอะไรก็ไม่รู้มาพูดจาข่มนั่นนู่นนี่แล้วแบบ เราเป็นคนอยากไปทำงานเราอยากทำงานแบบสบายใจเราไม่อยากมาตั้งแบบคอมเมนต์กับคนนั้นคนนี้ไงคือจิ๊บไม่ชอบนะถ้าทำงานแล้วคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยจิ๊บเป็นคนไม่ทนจริงๆแต่จิ๊บก็พลาดว่า เราไปอยู่ที่ทำงานใหม่เราก็ต้องเจอคนลักษณะอย่างเงี้ยทุกที่ที่คุณไปอ่ะมันมีคนแบบนี้อยู่แล้วทุกที่แหละคุณหนียังไงคุณหนีไม่พ้นหรอก สู้แบบว่า มาคุยกับเขา คุยกับผู้จัดการขอเปลี่ยนกะนั่นนู่นนี่แล้วพูดความจริง หรือเรียกมาคุยต่อหน้าผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเจอเหตุการณ์เดียวกับจิ๊บนะ ไปสมัครงานที่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ต้องเดินหนีไม่ต้องลาออกหนี คุยกับผู้จัดการ แล้วเรียกมาคุยให้ผู้จัดการเรียกเขามาคุยกับผู้จัดการต่อหน้าเราคุยเลยว่าเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยคืออะไรนั่นนู่นนี่คือที่เนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ freedom แล้วแบบว่าสิทธิเท่ากันมนุษย์เท่า สิทธิมนุษยชนเท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามีในเคสอะไรอย่างเงี้ยคุยได้เลยนะที่อเมริกาเนี่ยคุยเลยแนะนำให้คุยอย่าเดินหนีปัญหา เพราะการหนีปัญหาไม่ได้ช่วยแก้อะไรเพราะฉะนั้น เดินเข้าหาปัญหาแล้วแก้ไขมันซะ คุณหนีไปทำร้านอื่นเดี๋ยวคุณก็ต้องเจอคนแบบนี้ คุณก็ต้องเริ่มต้นใหม่แล้วทุกครั้งที่เริ่มต้นใหม่ค่าแรงมันก็อยู่ basic ขั้นต่ำใช่ไหมแล้วคุณอยู่ที่เดิมคุณได้ up level ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นประสบการณ์ที่เอามาเล่าเพราะว่าอยากจะสอนเพื่อนๆว่าถ้าคนไหนเจออะไรกดดันแบบเนี้ยอย่าเดินหนีปัญหา เดินเข้าหาปัญหาแล้วคุยเลยคุยแนะนำให้คุยอย่าลาออกอย่างจิ๊บ ไม่ดี มันไม่ใช่ว่า เป็นผู้แพ้หรืออะไรมันไม่เกี่ยวกับแพ้ชนะมันเกี่ยวกับว่าเราเสียเวลาแล้วเราก็เสียโอกาสที่ดีของเราไป ซึ่ง ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเนี่ยประสบการณ์จิ๊บตรงเนี้ย จิ๊บพลาด จิ๊บเลือกที่จะหนีปัญหา จิ๊บได้ค่าแรงตรงนั้นอย่างดี แต่เลือกจะเดินหนีปัญหาเพราะคนคนเดียวทั้งที่ ในครัวน่ะก็มีคนทำงานเกือบ10 คนน่ะทั้งคนล้างจานคนหั่นผักคนเตรียมจานจัดของแม่ครัวผู้ช่วยแม่ครัวจับนั่นนู่นนี่ เกือบ10 คนนะแต่มีแค่คนเดียวที่ทำคู่กับเราแบบแย่ เหี้ยเลยแหละไม่ใช่แย่ก็เลยแบบ ทนไม่ได้ ทั้งที่คนอื่นเขาไม่เป็นน่ะ เนี่ยเจ๊แบบคิดน้อยมากเลยตรงเนี้ยยังอยากให้เพื่อนๆมีสติ จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะ มีสติค่ะ มีสติค่อยๆคิด แนะนำให้คุยกับหัวหน้า หรือคุยกับเจ้าของร้านไปเลย เชื่อเถอะว่าหัวหน้าเอ่ยผู้จัดการร้านเจ้าของร้านเนี่ย เขาต้องมาแก้ปัญหาอยู่แล้ว แล้วเขาต้องมาเจอกันครึ่งทางเพื่อแก้ปัญหา เพราะเขาไม่ใช่จะหาคนมาคนงานง่ายๆนะ ในเมื่อแล้วเขาต้องมองด้วยว่าตำแหน่งที่คนนี้จะทำเนี่ย อันไหนมันสำคัญจำเป็นกับเขามากทำอันไหนทำให้ขับเคลื่อนร้านเขาไปได้เนี่ย อันนี้มันสำคัญ อย่าคิดน้อยอย่างจิ๊บอันเนี้ยเตือนเป็นอุทาหรณ์เลยจ้ะ จริงๆโฮ้ยสุดอะเอาเป็นว่าจิ๊บอยู่ซานดิเอโก2 ปีไม่มีเพื่อนคนไทยเพราะอะไร ส่วนใหญ่ที่เจอ จะเป็นประเภท เหยียบคนอื่นให้ตัวเองได้ดี หน้าไหว้หลังหลอก แทงข้างหลัง คนไทยด้วยกันเนี่ย เอาเปรียบคนไทยด้วยกัน หลอกคนไทยด้วยกันที่เจอมานะ แต่ว่าคนดีๆเขาเยอะแหละ ที่หมายถึงว่าดีในที่ทำงานอะนะ แต่ว่าเราไม่ได้คลุกคลีไม่ได้ไปมาหาสู่ เราก็เลยไม่รู้ว่าสันดานนิสัยจริงๆก็เป็นยังไง แต่หน้างานดีๆกันคุยกันก็คุย เพราะบางคนอะที่ทำงานคุย แต่เขาไม่เอาเบอร์โทรเรา แล้วก็ไม่ให้เบอร์โทรเขา ไม่ติดต่อหลังเลิกงานก็คือเขาไม่อยากยุ่งกับเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับเขาถูกไหม แต่ว่าที่มาอยู่เนี่ยเวอร์จิเนียเนี่ยฉันมีเพื่อนก็พอมีเพื่อนนะที่ไปมาหาสู่ก็มีอยู่หลายคนอยู่ แต่ก็ไม่ครบทุกคน คือจะเป็นคนคบใครครั้งแรกนะให้เต็มร้อยแหละ ให้เต็มร้อย แต่ถ้าคนไหนเราให้100แล้ว กลับมาให้เรา50 70เดี๋ยวระดับเลเวลมันก็จะลดตามเขาให้อะไรเรามา มันก็จะค่อยๆลดตามที่เขาให้ก็เราเต็มร้อยไปก็เต็มร้อยมา ก็ไปต่อ110 120แล้วเราเต็มร้อยไปก็ให้50มา20มา เราก็จะลดมาแล้วเราก็ถอยห่างห่างห่างมากๆแล้วเราก็ไม่ยุ่งเลย จะเป็นคนอย่างนี้ดราม่าในบ้านตัวเองก็พอแล้วเนาะจะไปดราม่าชาวบ้านเลย จริงๆไม่เอา โอเคนะคะ episode นี้ก็ประมาณนี้เนาะเล่าให้ฟังว่าเจอคนตอแหลอย่าเดินหนี สู้ สู้สู้สู้ โอเคก็เพื่อนๆคนไหน เจอเหตุการณ์นี้ อย่าท้อนะคะ สู้ เชื่อเหอะ คุณสู้แล้วเดี๋ยวความสำเร็จวันดีๆของเราอ่ะ มันรออยู่ข้างหน้า อย่าได้ท้อ อย่าให้คนอื่นมาบั่นทอนชีวิตบั่นทอนจิตใจ บั่นทอนความรู้สึกเรา เลือกโอกาสของเราไว้ก่อน อย่าได้เดินหนีปัญหาเหมือนจิ๊บนะ อันนี้ฝากไว้จริงๆ เดี๋ยว episode หน้า เอาอะไรดี มาแนะนำเรื่องวัตถุดิบแบบว่าการทำอาหารในครัว ถ้าเหมือนพวกรสดีเอยอะไรแบบเนี้ย มันไม่มีเพราะมาอยู่ที่เนี้ยมันหาซื้อยากเนาะใช้อะไรทดแทนได้เอาตรงนี้ดีกว่า เพราะบางคนมาถึงมันหาซื้อไม่ได้จะได้มีที่ซื้อมาทำอาหารกินง่ายๆแต่ episode หน้า เดี๋ยวเอาพวกวัตถุดิบทดแทนของเมืองไทย เอาของเวียดของจีนของเอเชียมาด้วยกันเนี่ยคนละประเทศมาใช้แทนกันได้ แต่จะมาแนะนำนะคะ วันนี้ก็แค่นี้แหละ ลาไปก่อน แล้วก็ถ้าคำพูดไหนไม่สุภาพไม่เพราะจิ๊บก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเนาะเวลามันพูดถึงเรื่องแบบนี้มันอารมณ์มันก็ขึ้นนะเนาะมันก็มีบ้างอะไรเงี้ย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคติสอนใจเพื่อนๆที่กำลังเจอปัญหาเดียวกันเนาะว่าอย่าท้อสู้แล้วก็แหละคุยด้วยเหตุผล อย่าให้คนแบบนั้นมาทำลายอนาคตที่ดีมาทำลายแบบ เงินในกระเป๋าเราที่เริ่มต้นใหม่อ่ะมันยากทุกอย่างนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ที่ที่มันคิดว่าโอเคแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่โอเคน่ะ ทนแล้วก็แก้ไขมันค่อยๆมีสตินะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน ชอบกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้จิ๊บด้วยนะ จะได้เอาประสบการณ์ทั้งดีหรือไม่ดีมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มาอยู่ใหม่ ๆ อย่าเป็นเหยื่ออย่างจิ๊บ อย่าเป็นเหยื่ออารมณ์ อย่าเป็นเหยื่อแรงงาน อย่าเป็นเหยื่ออะไร คุณมาถึงตรงนี้คุณเข้ามาถูกต้อง คุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตที่แบบ อย่างมีคุณภาพได้ เชื่อจิ๊บ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ